ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งครับ การสังเกตวิธีสังเกตนะครับ น้ำมันนะครับ ซึมออกมาจาก คานล้อหน้านะครับ ออกมาจากตุ๊กตาตัวหลังนะครับ นี่นะครับ ตุ๊กตา ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ก็สิพามา บอกวิธีสังเกตนะครับ บอกวิธีสังเกต ว่านะครับ น้ำมันที่ออกมาจากตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับ มันออกมาจากไสใดแน่นะครับ ออกมาจากคานล้อหน้า หรือว่าออกมาจากชุด ท่อนคลัตช์หรือว่าเกียร์นะครับ วิธีสังเกตนะครับ ก็ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จุดสังเกตแรกนะครับ สังเกตแรกเลยนะครับ ถ้ามี อาการน้ำมันซึมออกมาจากจุดนี้นะครับ อาการน้ำมันซึมออกมาจากจุดนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เบิ่งนะครับ เบิ่งที่น้ำมันคานล้อหน้านะครับ ตรวจเช็คเบิ่งนะครับ ว่าน้ำมันขาดบ่นะครับ น้ำมันขาด น้ำมันขาดบ่นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีเช็คจุดแรกนะครับ น้ำมันขาดบ่ นะครับ จุดต่อมานะครับ นี่ครับ จุดต่อมาครับ นี่ครับน็อตเบอร์ 17นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ น็อตเบอร์ 17นะครับ นี่ต่อมานะครับน็อตเบอร์ 17นะครับ คลายออกนะครับ ให้หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าทวน เข็มนาฬิกามันจะเป็นเข้านะครับ หมุนออกจะเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ ถ้ามีน้ำมัน ออกจากจุดนี้นะครับ ถ้าออกจากท่อนคลัตช์ นี่นะครับ ถ้ามีน้ำมันออกจากจุดนี้นะครับ มันมีให้สังเกตก็คือว่า มันจะออกจากท่อนคลัตช์หรือว่าท่อนเกียร์นะครับ ก็มี มันก็สิไหลออกไปหาตัวพีนะครับ นี่ครับ มันสิไหลออกนี่นะครับ มองสังเกตจุดต่อมานะครับ มันสิไหลออกมานี่นะครับ ถ้า น้ำมันคานล้อหน้าบ่ขาดนะครับ ถ้าน้ำมันคานล้อหน้าบ่ขาดเนี่ยครับ จุดวัดเบิ่งนะครับ ว่า เกียร์น้ำมันสิอยู่ประมาณไหนนะครับ จุดวัดนะครับ จุดวัดต่อมานะครับ ถ้าน้ำมันออกมาจากท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์นะครับ มันก็จะออกนี่ได้ สามารถออกมานี่ได้คือกันนะครับ มันก็สามารถออกมานี่ได้คือกันนะครับ ให้เราเปิดเบิ้งน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดเบิ้งน็อตตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์17นะครับ ว่ามันจะมีน้ำมันไหลออกมาบ่นะครับ ถ้าหมองนี้บ่มีก็แสดงว่าซึมมาจากซีลนะครับ มาเปิดเบิ้งนำกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ขันออกไปแล้วนะครับ มาเบิ้งเปิดเบิ้งพร้อมกันนะครับว่าจะมีน้ำมันไหลออกมาบ่นะ ครับ เป็นน้ำนะครับน้ำกะแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็น้ำอาจจะซึมเข้ามาจากนี้ได้นะครับ แสดงว่าหมองนี้ปลอดภัยนะครับบ่มี น้ำมันบ่หัวนะครับน้ำมันบ่หัว น้ำมันบ่หัวออกมาจากท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์นะครับ เขาก็หมุนเข้าไปขึ้นนะครับ นี่ครับ หมุนเข้าไปขึ้นนะครับ อัดแน่นเลยนะครับ วิธีสังเกต ง่ายๆครับ ไม่ต้องเรียนเข้าไปหาช่างนะครับ เฮ็ดเองอยู่บ้านก็ได้นะครับ พอตึงๆมือนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือก็ เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่ามัน เป็นกับ ที่เฮาอัดจระบีไปบ่นะครับ อาจจะเป็นเพราะ จระบีโดนความร้อนแล้วมันละลายนะครับ ละลายเฮ็ดให้เป็น คล้ายๆน้ำมันออกมานะครับ ตัวนั้นก็ตัดปัญหาเรื่อง ชุดเกียร์ ชุดขาดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มาเหลืออยู่ที่จุดนี้นะครับ แต่ก่อนของผมก็ไหลออกนะครับ ผมก็มาสังเกตเบิ่งว่ามัน ไหลออกช่วงเขาอัดจระบีนะครับ ช่วงอัดจระบีใหม่ๆนะครับ มันก็จะไหลออกมานะครับ พอเซาอัดจระบีไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็เซานะครับก็บ่มีน้ำมันไหลออกมานะครับ ถ้าเขาอัดเกินอัตรานะครับ หรือว่าอัดเกินกำหนดมันนะครับ มันก็ เฮ็ดให้ จระบีมันละลาย ไหลออกมาได้นะครับเพราะว่าอัดเกิน อัตราที่ว่าเขาให้อัดนะครับ ส่วนมากผมจะอัดอยู่4-5เที่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึมออกมานะครับ จุดสังเกตก็ตามที่บอกนะครับ ถ้าน้ำมันตัวนี้นะครับบ่หัวออกสิ้นนะครับ บ่หัวออกสิ้น กับชุดนี้นะครับ กับหัวมาจากชุดคลัตช์หรือว่าชุดเกียร์นะครับ ตัวนี้ครับ วิธี เช็คเบิ่งกับน็อตเบอร์17นะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คที่น็อตเบอร์17ตัวนี้นะครับกะหูนะครับ ถ้ามีน้ำมันไหลออกจากจุดนี้นะครับ แสดงว่าหัวออกจาก ท่อนคลัตช์หรือว่าท่อนเกียร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเขาเช็คจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าเช็คจุดนี้ บ่มีน้ำมัน น้ำมันคานล้อหน้าบ่ขาดก็ เป็นจุดนี้นะครับ ถ้าจุดนี้บ่เห็นก็แสดงว่าออกมาจากซีลนะครับก็มีส่ำนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ คือหนึ่งนี่ครับ จุดที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นจุดที่สองนะครับ จุดที่สองที่ต้องสังเกตนะครับ ท่อนคลัตช์กับท่อนเกียร์นะครับ มีส่ำนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ น้ำมันไหลออกณจุดนี้นะครับ ก็ลองไปเช็คเบิ่งนะครับ กับ เวลาอัดจาระบีนะครับ อัดน้อยอัดหลายนะครับ ให้เช็คเบิ่งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าออกเป็นหยังบ่นะครับ ออกบ่เป็นหยังนะครับ ก็แค่ซีลรั่ว ซีลตัวนี้นะครับ ซีลบูชคานล้อหน้านะครับ ตัวหลังนะครับ มันรั่วนะครับ มันจะมีซีลนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวละบ่กี่บาทนะครับ แต่ว่า ค่าช่างแพงนะครับ ลำพัง อะไหล่มันก็บ่กี่บาทนะครับ แต่ว่าค่าช่างแพงนะครับ ถามว่าซึมออกเป็นหยังบ่นะครับ บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าเราต้อง เบิ่งน้ำมันดุๆนะครับ เราต้องเบิ่งน้ำมันดุๆนะครับ น้ำมันคานล้อหน้านะครับ นี่ครับ จุดตรวจเช็คน้ำมันนะครับที่อยู่หม่องนี้นะครับ คายออกเบิ่งนะครับ แล้วก็เติม น้ำมันนะครับ สังเกตเบิ่งหม่องนี้นะครับ ถ้า มันขาด น้ำมันก็สินานไหลออกจากตรงนี้นะครับ ถ้ามันบ่ขาดน้ำมันก็สิไหลออกนี่นะครับ ถ้าน้ำมันมันมีนะครับ จุดเช็คจุดตรวจก็สิประมาณนี้นะครับ จุดคานล้อหน้านะครับ สำหรับน้ำมันซึมออกจากจุดนี้นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาบอกแต่เพียงส่ำนี้นะครับ แนะนำวิธีการตรวจเช็คตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ